อ้าว
เอาละครับกราบสวัสดีนะครับพ่อตาแม่ยายทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเจฟอสเซอร์นะครับวันนี้
นะครับผมอย่าลืมไปรดน้ำดำหนัวหัวด้วยนะ
เราอยู่กันในเกมMinecraft นะฮะในเซิร์ฟ
อืม
Hypixel นะครับผม
ทุย
<laughs>
ไม่ไปโปรโมทเซิร์ฟให้เขาก็ผิดเนี่ย
วันนี้เราอยู่กับ
อืม
mcpvp เนี่ยผม
พัชชาย CastingGame แล้วก็หนูโคโดเมะนะฮะผมแล้ว
.com casting เกป้ามไง
หนูอะไรวะ
ก็ อยู่กับสเก็ตบอร์ดนะสเก็ตบอย
ไม่ เกี่ยวสเก็ตบอย
แล้วก็อยู่
นะโอเค
กับไอพินเนี่ยนะฮะไอพินเนี่ยนะฮะ
อยู่อันนี้เราอยู่ในเกม MazeRunner กันนะครับผมกับเซิร์ฟของ MCPVP เนี่ย
แน่นอนครับผม MazeRunner แน่นอนไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะครับผม
อ่ะ
ผมเบื่อมากนะครับใครมีเซิร์ฟเวอร์อะไรก็แนะนำมากันบ้างก็ได้นะผม
แล้วสักพักก็มี
แนะนำมากันบ้างนะครับ
คนทักมาว่าเบบอกอะไรวะพอเปิดมาอีกทีนี่ฉันมาอยู่ ตรงนี้เลยเหรอ
อุ้ยกระชา
โอ้ครับผม
จะเปิด
อาชาได้ cobblestone ได้
เอ้ย
spawn วัวแล้วก็ได้โคมา
เย้โทมัส
เย้คุณเอาไม้ผมมาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย ผมนี่เซ็งเลยครับ
ฉันเราจะเป็นคนดี
โอ้โห
มึงตัดไม้
วันนี้เราอยู่กับคนบ้าโคโรเมะเนี่ยครับผมก็
โอ้ อ้าวอะไรอ่ะเราจะเป็นคนปกติ
จะบอกว่าเบาเสียงบ้างก็ได้ลูกเอ้ย
<laughs> จะเบาเสียง
พูดเบาๆหน่อย
โอเค
<laughs> ลำโพงจะแตกเอาเนี่ย
อันนี้เราคือแม่นายแล้วนะนายเราอย่าว่าเรา
อู้ อาจารย์ ทำ stick มาหน่อยสิเรามี cobblestone
อ่ะสติ๊ก เราก็มี
กูมี3อ่ะ
ผมมีสี่
เด็ดเค
อืม มึงมาไฟกัน
ทำ
อืม เอ้ยเดี๋ยวผมทำให้โคโรเมะอันหนึ่งอะเพราะว่าผมมี
ส่ง stick มาเร็วคือการยื่นไม้มา
เยอะ โอเคเอาไปเอาไปครับผมเอาไปเลย ชิบ
อ้าว
ฉันได้
หาย
อ้าว
ฉันได้กับทรายอ่ะ
อ่ะครับผม
ไม่เลย
โคโรเมะครับจะเอาดาบไหมถ้าไม่เอาดาบผมจะ
เฮ้ยกู
เอา
อ้าว
อ่ะอ่ะ
ทีนี้มันเอาดาบยังไง
อ่ะไม่รู้ดิเฮ้ยมันคราฟมาเฮ้ยมันจีจีมากครับผมหรือว่ามันเอา
ขอบคุณ
อ้าว
ดาบคนไป
ไหนบอกไหน stick กูขอ stick ไม่ต้องเอากูตัดเองก็ได้
อ่ะ ผมว่าผมให้คุณไปแล้วนะ
ให้หาเลยแล้วมันเก็บไป
<laughs> มันเร็วมากไงมันเกิดขึ้นเร็วมากไงครับไอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สถานการณ์แบบค่อนข้างชุลมุน
เราจะมาเป็นจอชาวไร่
ครับผมตอนนี้ก็จะให้คุณโคโรเมะเป็นแม่บ้านนะครับผมไปปลูกผักตรงนู้นเลย
อีพิตตี้ไม่ได้อาหารกูอย่
แม่
พิตตี้บ้านแกดีไอมันอ่านแพทตูตตาบ้าบ้าอะไรไม่รู้อ่านไม่โคตรยากเลย
า เฮ้ยมันเก็บอาหารหมดเลยไม่แบ่งเราเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับมันถือว่าจีจีเพราะว่าผมมีแอปเปิลตั้งลูกหนึ่ง
เออเอาไปเถอะ
กินนี่อิ่มเลย
ฆ่าเพื่อนกูได้ไหมเนี่ย
<laughs> เออไอเราว่าเราน่าจะลุมตบมันสักหน่อยนะ
ลุมตบเดี๋ยวเหมือนวันนั้นอีกไอ้
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ครับผมเราว่าเราจะต้องทำการ
หลงเสร็จปุ๊บแม่งมาตบเพื่อนตัวเองอ้าวเฮียเพื่อนกูนี่หว่า
เย่มึงไม่ได้แดกของกูหรอกโถย
<laughs>
กูสาบลงทุนไปมุมบ้านเพื่อที่จะฆ่าวัวไม่ให้มันเห็นเนี่ยมันยังตามมา
อะไรจะขนาดนั้น
ในกล่องมีอะไรเนี่ย
โอ้โห ในกล่องผมมีเมล็ด
เมลอน
โอ้
แตงโมไอ้บ้ากูแม่งไม่อยู่รอละ
มีกาเวล
ไอ้ bucket ไอ้ bucket
เออ มี ice bucket ทำ ice bucket challenge กันดีกว่า
มาทำอะไรเนี่ย
GG ครับ GG โอ้ยโอ้ย
เอามาไอ้นี่ไงเอามาเฮ้ยวัวมันไม่มีวัวน่าจะเอามาใส่นมอะนะน่าจะเอาไว้ใส่นม
เฮ้ยกล่อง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 นะผมเราจะเหยียบความลับไว้นะฮะ เยี่ยมครับผมเจอปลานะครับผม
พอเราตายแล้วไงแม่งมีคนฆ่าหมดละ
เฮ้ย
โอเค
ไหน Kutcha เอ๋ย
ฮะ
นะ
อยู่ไหนวะ
ไม่มีอะไรไปเก็บกล่องเฉยๆครับผม
เฮ้ยถ้าจะวางสปอนหมูในนี้ได้ไหม จะหลบมัน
ไปเลยไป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 
ไปครับผม
เราจะทำการเคลื่อนตัวโดยด่วน
ครับผม คุณโคโดเมะครับ
อยู่นี่
แบกเจ้าหญิงไป
ไปครับไปครับ
เอ้ยเอ้ย
ผู้หญิง
วางลงดีกว่าวางลง
คือมีคนสงสัยอะว่าทำไมเราไม่ปีนกำแพงขึ้นไปดู
ตีโอเคครับผม ก็ลองมาแล้วผมมีคนน้องบอกว่าพี่นี่บ้าหรือเปล่าลองปีนไปเขาไปดูปรากฏว่าเคยลองแล้วผม ปรากฏว่าหัวนี่หายเลยนะครับผมตายเลยเนี่ย
ทางนี้ตันครับทางลุ้นรวยกลับกลับกลับ
อืม
นะครับผม นะผมเราต้องตาม
ทางตัน
คุณตันอิชิตันไปเนี่ย
ทางนี้ครับผม
โล่งไหมโล่ง
โล่ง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 มันโล่งอยู่แล้วแหละ
เนี่ยโอเคครับผมมีทางแยกอย่างมากมายเนี่ย
อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอเวียนหัวไปทางไหนสักทาง
นี่แน่เลยทางนี้โอ้ยทางนี้ตันกลับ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 
กลับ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 
กลับกลับครับกลับครับกลับครับเป็น runner ครับเป็นนักวิ่ง
เป็นเป็ดเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ
ตอนนี้
เจอไหมครับ
<laughs> อีพินเซตเรานี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
hunger 90นะผมแดกเยอะชิบหายเลยนะฮะ
เจอซอยตันเนี่ยครับผม
ซอยตัน
<laughs> เจอซอยตันเนี่ย
ตันซอยเลยทีเดียวตอนนี้อ้าวทางนี้ตันกลับ
เฮ้ยหายไปไหนกัน
อ่ะ
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
คุณโคโรเมะลงทางแล้วเหรอมาเร็ว
หลง หลงแล้วอ๋อ
มาเลยครับ
ชิบหายนี่สีเหลืองนี่ทางกลับบ้านนี่ว่ะไม่ใช่ Kutcha เร็ว Kutcha
มาแล้วครับ
เหี้ยยังไม่ไปไหนเลย
ยังไม่ไปไหนเลยครับผมจริงๆไม่นะเราจะหลงตายในนี้ไม่ได้นะครับไอ
ใช่ไง อย่างนี้บอกว่า พาร์ทนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่กูนำพาไปไม่ถึงฝั่ง
ความมั่วของคุณ นะผมมาส่งเธอได้แค่ครึ่งทางดูเหมือนว่ามันตันนะไอ
ตันวะ
มึงก็ยังวิ่งเข้าไปเนาะ
มองไม่เห็นน่ะ
โอ้โห
ไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวผมทางนี้ทางนี้
ทางนี้
แล้วเอามาทางนี้ทางนี้เอา
ทางนี้ตันกลับ
ชิบหายไอ
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วผมว่าผมคงต้องอยู่สีเหลืองแล้วนะ
กลับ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 ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ชิบหายแล้ว Kutcha มีอาหารไหม
มีนะแต่เพิ่งกินไปตะเกีย
กูมีละไม่ต้องละ
ลองมาทางนี้ดูนะ
ลองนำกันเองมั้ง
นี่โอ้เจอกล่องด้วยไอ้บ้ามันบดอันเดียว
กล่องมีอะไรวะ
มันบดอันเดียว
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยหายไปไหนอ๋ออยู่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยชิบหายตันแล้ว
มาครับผมมาทางนี้ดูฮะ
Kutcha เอ๋ยเร็วเร็ว
อยู่ทางนี้ไปทางนี้เร็ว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 
ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า
โอ้โหเล่ฮ่าฮ่าป้าแกไอ้เดี๋ยวหาทางออก เดี๋ยวไม่งั้นจะส่งเธอได้แค่ครึ่งทางนะไอ
การซิกแซกนะครับเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะ
โอ้โหไม่ได้นะผมจังหวะนี้ต้องถึงแล้วใช่ไหมถึงหรือยัง
กูว่าต้องถึงแล้วแหละ หาทางใหญ่ หาทางใหญ่ๆไว้อะ
ทางใหญ่ๆไว้โอเค
หา
เอ๊ะ
เฮ้ย
ทางใหญ่ๆไว้มันจะเป็น
เฮ้ยหายไปไหนกัน
ชิบหายแล้วทางตันโอ้โหกูวิ่งมาโคตร
เฮ้ย
เฮ้ย
ไกล
เดี๋ยวแล้วคุณโคโดเมะคุณลงอีกแล้ว
เฮ้ย หายไปไหน
โอ้ fuck you มานี่ครับผมทางนี้
อ๋ออยู่นะ
เร็วเร็วเร็วมานี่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 ไปไหนล่ะ
มานี่ครับผม
มานี่มานี่
เอาไปทางนู้นเหรอ
ทางมันตันทางนั้นไอ้ที่นี่ก็ตัน
ตะกี้ตัน เหรอ
ชิบหายแล้ว Kutcha
ตัน เชี่ย
เราว่านะเราน่าจะหลงตายกันอยู่นี่แหละ
ไม่ ครับผมยังมีอีกทางเชี่ยตันไอ้สัสไอ้สัส
ไม่
มาเร็วมาเร็วอยู่ไหนกันอะ
แป๊บนึง
อยู่นี่
อยู่นี่ตามหลังคุณมาแล้ว
เออทางไหนวะทางนี้เหรอ ชิบหายแล้วกลับบ้านเก่าได้ไหม
เอ๊ะ กลับบ้านเก่านั้นตายไอ้ อย่าพูดเป็นลาง
บ้านเก่า บ้านเก่ากูอยู่ไหนอะ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน
ไอ้บ้านนี้
เฮ้ย
ทันใด เจอกล่องแล้วอี เฮ้ยนี่คุณยัง
เจอกล่อง
มึงอย่าเพิ่ง
มีอารมณ์เนาะเดี๋ยว
อ่ะ
เฮ้ยรอกันก่อน
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว Kutcha กูวิ่งไม่ได้แล้ว ชิบหายแล้วกูว่าเราตายในนี้แน่เลย
เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเจอ
Kutcha
ผมคิดว่าคุณอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ
Kutcha
มันไม่เป็นสิริมงคลเลยนะครับ
กูว่ามันชิบหายแล้วแหละ
ชิบหายแล้ว โอ้ my god
อย่างนี้มีแค่แอปเปิลกูประทังชีวิต
อ้าวไอ้บ้า เดี๋ยวไปทางนั้นนะผมคนตรงนี้ชิบหายแล้วทางนี้ตันครับผมทางนี้ตัน
ชิบหายแล้วเฮ้ยทีมเราจะตายยกทีมเลยเหรอ
เฮ้ยจะตายยกทีมเลยไม่ได้นะ ไม่ได้ตะกี้ผมเห็นชื่อใครด้วยไม่รู้อะ
อย่ากรีดกันนะเดี๋ยวลำโพง กูขออย่างเดียวอย่ากรีดกันนะเดี๋ยวลำโพงกูแตก
เออ อยากจะคิดนึงนะผมอย่าเพิ่งตกใจครับผมให้อยู่กับที่
ทางไหนวะ
เวลาหลงทางนะฮะโอเค
เฮ้ยกูนำมาผิดทางเหรอกูไม่เคยนำผิดเลยทางเลยนะ
เฮ้ย ไม่เคยเหรอไออันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกของคุณแล้วครับ
กูว่าผาดนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วแหละ
นะ
อ่ะเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ผีเรา
ฮะสีเราโอเคก็ยังดีฮะ
เฮ้ยตามไปตามไป
เอาคุณโคโดเมะคุณอยู่ไหนโอเคตามมาครับ
เฮ้ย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 กลับกลับกลับเฮ้ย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 
เย้เจอบ้านกูเกือบไม่ได้ออกมาแล้วไอ้บ้าเอ้ย
เดี๋ยวอีเพื่อนเราอ่ะ
เพื่อนเราอยู่นี่เพื่อนเราอยู่นี่ออกมาเลย
เร็ว โอ้โหเหี้ย
GG นะโอเคครับผม
อะแหวนเหี้ยแหวนแหวน
วันแรก ทำให้ผมรู้ว่าน้องไอซ์เกือบทำกูคว้าน้ำเหลวนะฮะตอนนี้ให้ระวังนะครับผม
เกือบแล้วเวลาถ้าเราออกมาไม่ทันนี่โอ้โหตอนนี้ประตูใกล้ปิดแล้วนะครับผม
ตอนนี้ก็ GG ผมเดี๋ยวผมก็ให้อาหารก่อนพิงเซสจ๋าเอาคุกกี้ไปแดกครับ
มัน บ้านเราปิดสนิทช้ารอดแล้ว
รอดแล้วใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมจะได้อะไรนะปลูกป่าดำนา
รอดแล้วครับรอดแล้วรอดแล้วอย่าปลูกป่าดำนา
โอเค ไปดู
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเหมือนว่าน้ำมันหายนะตรงกลางจะมีน้ำครับ
เออเฮ้ยเอาน้ำอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวรู้สึกว่า
ไอเมย์ ถังตักไปใช่ไหม
ผมรู้ว่าโคโดเมะจะตักไปทำ
ไม่ใช่
Ice Bucket Challenge เอามาเดี๋ยวนี้เลยครับ
เออ
ไม่ใช่ไม่ได้ตักก็ไม่ได้ตัก
<laughs> ไม่ได้ตักเหรอจะทำ
เฮ้ยเดี๋ยว ปลูกข้าว
จริงๆเนี่ย
Ice Bucket เหรอ
ไม่ได้
หลักฐานคาเนี่ยอัดเลยเนี่ยอัดอยู่เนี่ย
อัดอยู่ใช่ไหม
เออหลักฐานเนี่ยมีพร้อม
มีพร้อมน้ำถ้าสมมติถ้าน้ำอยู่ในถังนี่ คุณผู้ชมสามารถลงประชาทัณฑ์คุณโคโดเมะได้เนี่ย
ดูดูดูทุกคนดูดูเห็นไหมถังเปล่าเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยขอโทษ
เอาแล้วน้ำอ่ะ
แล้วน้ำมันหายไปไหนอะใครเอาไปดื่มกินแล้วครับ
waterway ใช่ไหม
เออ โอ้โห
คล้ายๆ waterway ป่ะ
ผมนี่อันนั้นมอเตอร์เวย์
อ๋อ
โอ้ยบ้าเลย
เฮ้ยหรืออีนี่มันจะได้ถังแล้วมันตักไว้เผื่อเราไปเจอทีมอื่นแล้วมันจะเอาไปใช้ปะ
เออครับผม อาจจะใช่ก็ได้
water water
มันบอกว่าเจ้าหญิงเราหิวแล้วครับผมไม่ทำไงดี
ไม่มีอาหารใครมีบ้าง
ผมมีแอปเปิลอยู่ลูกเดียว
ทำใจ
no food พิมพ์ก่อน no no food
no food no food
no food
no food do you have some food มันบอกว่ามันมี food ครับผม
no food แนว
มันเป็นอะไรที่ทรมานมากเนี่ยไม่มีอาหารเนี่ยครับผมแล้วก็ตอนกลางคืนแล้วเนี่ยต้นไม้นี่ก็ขึ้นช้ามากครับผม มึงแม่งขึ้น
และน้ำยิ่งไม่มีน้ำนี่เออ
นะ หญ้าบ้านกูยังขึ้นเร็วกว่านี้
เฮ้ย water water
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะลองนะครับผมนี่ครับเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเล่นมุกนี้เลยครับ
มันอยากลองครับผม
เฮ้ยคุณอย่านะเดี๋ยวคุณได้อมเหรียญเนี่ยจริง
อย่าเพิ่งลองให้มันก่อนอ่ะลองให้มันโดดขึ้นไป
ๆเผื่อเขาความคิดเขาอาจจะดีก็เป็นได้ครับผม
อ่ะลอง
โอ้โหโอ้โห เนี่ยโอ้โหมีความเป็น professional มากเลยทีเดียวเนี่ย ตอนนี้นี่เหลือแค่โอ้ย สีฟ้าโดนคิวไปหนึ่งครับผม
อ๋อผมว่า เขาไม่ได้ขึ้นไปหรอกผมว่าเขาน่าจะไปพักอยู่บนนู้นมากกว่า
ผมว่าเขาน่าจะเอาเจ้าหญิงไปขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย
ใช่ใช่เพราะว่าผมเห็นน้องเขาบอกมาว่าให้สร้างอะไรสร้างอะไรสักอย่างแล้วก็ไปสร้างบ้านดินบนข้างบนอะไรอะ
ครับผมก็อาจจะทำได้ครับผมแต่ว่าโอ้โห
กำแพงมันเปิดแล้วครับ
อ๋อ มันจะขึ้นมายากครับผมจริงๆด้วย เดี๋ยวผม
งั้นเราไปกันเลยไหมจะได้ยกเจ้าหญิงไป
แป๊บนึงแป๊บนึง ผมหาอาหารก่อน เยี่ยมผมเจอกางเกงด้วย เฮ้ยกางเกงขาเดฟตัวนี้เจ๋งไหมครับผมเพิ่งใส่มาได้
ไหนอาชา
นะหล่อผมหล่อขึ้นยัง
ไปเอาผจญภัยกันดีกว่า
มันคือ
Hello everyone
เดี๋ยวครับคือเราจะทิ้งเพื่อนเราไว้ตรงนี้เหรอ
รอก่อนอ่ะรอดูอ่ะวันนี้ยังไม่ออกผจญภัยก็ได้อ่ะรอดูว่ามันจะทำอะไร
ยังไม่ออกกำลัง ยังไม่ออกผจญภัยแล้วโอ้โหมันสร้างตรงนี้เลยครับแป๊บนึงผมตามไอผีนี่ไปก่อนนะ
แน่ใจเหรอ
ผมตามผีไปก่อน ผีมันเขาอาจจะนำทาง
ลองดูทาง
โอ้ยมี
รอบๆก่อนละกันนะคะ
ได้สปาวัวมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
มัน
ผมเห็นฝั่งตรงข้ามแล้วอะ
มันบอก I'm flu hungry อ่ะ
เอาฟิลฟิลครับผม
ก็ฟิลไงก็ฟิล
ฟิล ฟ
มันใหู้ถังมาทำไมเนี่ยได้ถังเอ้ยไอได้วัวมายัง
ฟูป้ามึง
ได้มาแล้วตายไปแล้ว
ฆ่าไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้เปิดกล่องเลย
โอ้จะเอามาตักนม
ก็ไม่บอกบอกช้า
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมต้องทำการแอบเฉือนเงียบๆ
แอบเฉือนเงียบๆคนเดียว
อ้าวน้ำกลับมาแล้วอย่างที่คิดอีนี่มันเอาน้ำไปจริงๆด้วยแหละ
เอา เยี่ยม บอกคายน้ำออกมาเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคายน้ำ เยี่ยมไม่ได้แดกครับผม
ไอซีมีคลาย
โอ้โหฉันได้ถังมาสามใบ
ผมทำการปี้กับไก่ตะกี้นะครับผม
เพื่ออะไรได้ถังมาสามใบ
นะจะบอกว่าซีมีคลาย
อืม
มีซีดยังไม่ได้ปลูกเลยนี่ว่าหนึ่งสองสามไล่เรานี่แม่งโคตรอนาถ
เนี่ย
อาพับชิบหายเลยไล่
โหไม่กล้าไปไกลเลยนะเพราะว่า ดูจากสภาพตะกี้ที่เราหลงมาเนี่ยฮะ
ใช่กูยังหลงเลยลองไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่าลองออกตรงเนี้ย
แป๊บนึงครับผมไปดูตรงนี้ก่อนเนี่ย มีไหมมีไหมโอ้โหทางยาวโอ้ไม่เป็นไรเจอกล่องเจอกางเกงรุ่นใหม่ครับผม กางเกงผมได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะฮะได้อีกตัวหนึ่งมาละ
ชิบหาย อุ้ยคชามีเก็บใครเก็บลูกดอกมาบ้างไหม
โอ้ยชิบหาย ผมมี17เลย
มี17อ่ะส่งมาลูกดอกอ่ะ
อยู่ไหนครับ
อยู่ไหนคุณมึงอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
มาส่งมาส่งลูกดอกมา มี
เอากางเกงไปด้วย
อ้าว เฮ้ย อยู่
ยูคายลูกดอกมาเดี๋ยวนี้คายลูกดอก
เออ ยิงแน่
ยูคายลูกดอกมาเดี๋ยวนี้เลย
มึงเล่นอย่างนี้กูยิงมึงแน่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนกันนะผม
เฮ้ยอ๋อ
เวท
พินมันหิวแล้วอะเอาแตงโมไปให้มันแดก โอ้โหทำไมแตงโมแม่งน้อยจังวะ
ตอนนี้ผมวิ่งตลอดทางเลยนะฮะ
อยากจะรู้จังเขามีการ edit อะไรหรือเปล่าอย่างเช่น edit ด่านอะไรเงี้ยให้หาของยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยวะ
เออผมก็ว่าแหละทำไมมันหายากอย่างวะ
ไม่หรอกผมว่ากูน่าจะจำไม่ได้หรอกเพิ่งตื่น
เออ นี่ไงผมเจออาหาร ถามว่าเยอะไหมก็บอกได้เลย
ว่าโคตร
น้อย เดี๋ยว
โคตรดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูกูหลงเดินมาอีกหน่อยเชี่ยไม่ไปแล้วครับ เราหลงแน่นอนนะครับ
เอาเชี่ยเดิน
ชิบหายกูไม่กล้าเข้าแล้ว
เดิน
กูออกแล้วครับ
เกื อบหลงนะฮะ
เฮ้ยหลงแล้ว
ถึงแม้ว่าเป็นทางตรงตื้นๆแค่นี้เอาชิบหายแล้วโคโดเมะครับคุณอยู่ไหน
เย้กูกลับมาได้แล้วก็จะ
ลาก่อนคน
จีจีครับจีจี ลาก่อนนะครับคุณโคโดเมะแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายตายเร็วๆนะลูก
ก็ถือว่าเป็นการ เออ <laughs> เหมือนกับว่าเราปล่อยสัตว์
คชา คือ
อะอะไรครับผม
มึงใส่กางเกงมึงไม่ได้เข้ากับเสื้อมึงเลยวะ
กูบอกตรงไอ้
แฟชั่นใหม่อะ
skin กู
แฟชั่นใหม่เหรอวะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมคืออันนี้นี่ต้องอธิบายให้ฟังครับผมว่า skin มันจะไม่โหลดนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยไม่ใช่สำหรับเซิร์ฟนี้ผม skin มันจะไม่ค่อยโหลดเนี่ย มันจะ
ไม่
มันไม่โหลดเลยแหละ
มันไม่โหลดเลยครับเอาคือเอาตรงๆนะมันไม่โหลดเลยแป๊บนึงเฮ้ย
เฮ้ยใครมี
มันจะเห็น
เฮ้ยผมเห็นโคโดเมะกลับบ้านแล้วครับผมเนี่ย
คาชากูหิวแล้วเหลือสาม
เย้กลับบ้านแล้ว I back home
ยินดีด้วยครับผมจะให้ผมซื้อพลุต้อนรับคุณไหมครับ
เออ
ผมอยากจะบุกมากเลยตอนเนี้ย
เหลือกี่คนนะมันเหลือแค่สองเนี่ยมันก็มาหาเราเอ๊ะ
เพราะว่ามันน่า
ไม่ครับผม เฮ้ยจู่ๆผมทำลายอยากย่ายได้ด้วย
อ่ะ
GG
มาทำได้ไม่ใช่เหรอวะ
อ่ะผมเพิ่งรู้อะ เนี่ย
โอ้
เฮ้ยเราว่ามันต้องมีการ edit ด่านแน่เลยอ่ะเพราะว่ามันไม่น่า
ชิบหายแล้วกลับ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 กูวิ่งไม่ได้เดี๋ยวกู
ได้
นี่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 
ไปไกล เดี๋ยวกลับไม่ทันครับผม
นี่ GG ครับ
ชิบหายกันเลยทีเดียว
GG โอแลม
Kutcha ระวังด้วยคืนนี้แหละกูว่าเอโศกาจะมาแล้ว
เออครับผมโซกามันบอกว่าเจ้าหญิงบอกกูหิวอ่ะหาอะไรให้กูแดกหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาคุกกี้ไปยัดปากมัน
เอาไปเถอะมาแบ่ง
เอาไป โอเคครับผม
มาแบ่งกูมั่งก็ได้นะอาหารเนี่ย
อ่ะอาหารนะผมมีไก่อีกชิ้นหนึ่ง
ความหิวก็เหลือ2ครึ่งละ
เอาไหม โอเค อ่ะผมทิ้งไก่ไปกินไก่ไปครับไอ
thank you เพิ่มเท่าไหร่วะ
เพราะว่าหน้าเพราะว่ายังไงหน้าคุณก็เหมือนตัวเฮียครับผม
ต้นแรง
กูต้องแจกไอ้น้ำแจกแล้ว
ใช่ใช่
นี่โอ้โหแบบขึ้นบ้านพัก
ไม่โดน ค่ะไม่โดนบุกไม่โดนบุก
เจี๊ยบ
เอสสุดยอดขึ้นบ้านพักบ้านพักบ้านพัก
ไม่โดนบุกเนี่ย อืม
อาชาเดี๋ยวกูดูต้นทางให้ นั่นไงศัตรูพบศัตรูอยู่ที่เอ
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมศัตรูอยู่ที่เอบ้าเหรอ อืมโอเค
นี่โอ้ย
ไอ ถ้าสมมติถ้าคุณลองกระโดดไปสักอีกบล็อกหนึ่งอีกสักสองบล็อกเนี่ยแล้วคุณลองกระโดด
ใคร
เดทแน่นอนเดทเดท
ไปตรงอยู่ ตรงสีเหลืองๆเนี่ย
ใครโยนลูกดอกมาใส่เราอะ
อ๋อ
ไม่มีหรอก
คือไอซ์เขาเล่นครับผมเขาบอกว่าเขาเจอศัตรูอยู่ที่จุด A ครับผม
อะไรอะ
ศัตรูกำลังจะไปวางระเบิดด้วยนะฮะ
ยิงแม่งเลย เฮ้ยเสียงมัน
อืม อือหือโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเกือบเอ้าใครปิดนะ
เสียงนาง อ้าวชิบหาย เพื่อนกูนี่แหละ
อ๋อคุณพวกคุณสองคนไม่ต้องทำอะไรรับเราล่อๆนะเป็นผู้ชายทั้งสองคนเลย นะ
อืม
ไม่ดีครับผมไม่ดี
ชิบหายแล้วกูกระโดดอีกบล็อกหนึ่งนี่เป็นไงเนี่ย ไอสัตว์กูออกไม่ได้ก็ทุบออกแล้วกัน
เนี่ยอันนี้ก็รอให้ถึงเช้าอย่างเดียวนะครับผมเราทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นอกจากรอให้ถึงเช้าเนี่ย อืม
อยู่คนเดียวแล้วเจียวกระดก
เจียวกระดกป้าแกดิไอ ไม่ดีไม่ดี
ฟังออกไหมเหรอ
เออฟังออกดิ เนี่ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่ละ
ไม่ฉันเพิ่งได้ getting wood ฉันจำได้ว่าฉัน getting ไปนานแล้วนะ
อือหือ
เดี๋ยวรอดูครับพรุ่งนี้จะมีอาหารมาให้กูแดกหรือเปล่าตอนนี้รู้สึกหิวมากครับกูหิวยิ่งกว่าอีพินอีกนะฮะมันแดกเยอะมาก
มัน
ฮังกี้อีกแล้วมึง
แดก ฮังกี้อีกแล้ว ไอ้ผมมีเนื้อหมูชิ้นหนึ่งผมให้คุณเอาไหม
ไหนวะ
เนี่ยเนื้อหมูเอา
เอามา thank you
ทางนี้ทางนี้ เออผมมีมันบดอยู่นี่ว่ะกินมันบดกัน
แล้วไม่ต้อง เอา
อร่อยจุง
เอาเนื้อหมูให้กูแดก
<laughs> ไม่ไง
กูแดก เมื่อกี้นี่เหลือ3
คุณ
ขีดเลยเนี่ยความ
เขาบอกว่าเนื้อเขาบอกว่าคือเนื้อหมูมันมีโปรตีนเยอะครับผมไม่เป็นไรคือคุณเป็นพวกที่แบบว่าสายบุกไงสายบุกสายแท้งไงเพราะฉะนั้นก็กินเนื้อหมูไงผม
อ๋
เพียงแค่มันจะอิ่มน้อยกว่าเฮ้ย
อ
คือมึงไม่ต้องมายิงกูเลยไหม
อ้าว
อือหือ
ต่อไกลช้าแล้วเตรียมดูของครับรอดูของ
ไม่ใกล้แล้วครับ ดูของโอ้กด refresh ทุกๆนาทีเลย
ขอ
ไม่ได้ครับผม
กูขอให้ได้ของดีของดีของดี
ของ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 วู้ไม่มาสักที
รอรอกำแพงเปิดมาแล้วโอ้ได้โคสามโบน
โอ้จะ ถ้าใครทิ้งดาบไม้ผมเอาไปเลย ฮะ
เมลอนปลูกก่อน
ค่ะ
ผมได้โคนมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาไปในโรงเชือดแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งคาชาอย่าพึ่งเดี๋ยวเรามีถังจะเอาถังนมก่อน
อะไรครับผม จะเอานมมาเฮ้ยไม่เอาอะครับรู้สึกจะมีไอตัวบ้านี่มันตามหลังผมมาเนี่ย
ถังใส่นม
เพื่อนเราอะครับ
อืม
no no เราว่าเราต้องอยู่ห่างๆมาหน่อยครับผมผมว่ามันต้องฆ่าวัวผมแน่เลย
ทำไมอ่ะ
นะ
มีความรู้สึกอ่ะ
ก็ดูสภาพเมื่อกี้ใช่ใช่
ระวังแม่งมา
ดีอ่ะโอเค
ไปเลยครับไปเลยครับ
เฮ้ยไปไหนกันนะ
ฮะ จะไปเอา
กูมีวีดแล้ว
ผมจะไปเอานมวัว
เฮ้ยโต๊ะค้าป่ะโต๊ะค้าพี่ไหน อ่ะกูมีกางเกง ลืมไป
โคโดเมะเร็วครับ มาเร็ว เอาได้ยังครับ
เรียบร้อยละสามถัง
จ้อเรียบร้อยเอาเนื้อเอาเนื้อไหมาให้ผม
สองอะ
โอเค
ว่ายมันเกินไปอันนึง เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเมิน
โอเค
เฮ้ย what the
อะไรวะ มีอะไรกันตรงนี้
ผมว่าผมโดนเพื่อนผมเกรียนนะผม
ไป
ทำไมอ่ะ
ไปเราไปเอาเนื้อวัวกันในเขาวงกตกัน
เออ ผมว่าเราคงไม่ต้องตามมันมาแล้วแหละ
อ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
กล่อง กล่องผมเจอ
เชื่อกูก่อนกูก่อน เฮ้ยแม่งตามมาถึงนี่อ่ะ
อ่ะ
อุ้ยได้อุ้ยได้กางเกงเหล็กด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เก่งเหล็กเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เอาเจ้าหญิงมาด้วย
คือมันเอเท
อ้าว
โคโรเมะไปเอาเจ้าหญิงมาครับผม
โอเคเคเคแป๊บนึงนะตัวเธอจริง
เดี๋ยวผมไปส่งคุณ จริงๆครับผมจีจีเนี่ย
ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมืดเร็ว
ๆมาแววมาแววมาแวว
อืม
ไหนกันวะเฮ้ยเขาใช่ไหนอ๋อ
นะครับ อยู่นี่เนี่ยมาเลย
เมื่อกี้เราไปทางไหน
มาทางนี้
โอเค
ตรง
เฮ้ยเดี๋ยวกูจำได้แล้วกูจำได้แล้วค่อยกูนำ
เลี้ยวมาตรงนี้ ตรงนี้
ลงไปนี่ทางนี้
ตรงนี้เอาเฮ้ยทางนี้เหรอ
ตอนนี้เจ้าหญิง 40%นะ
ทางนี้
อย่าลืมให้นะ
ลงไปลงไป
ตรงไปใช่ไหมโอเค
ลงไปเนี่ยตรงนี้ทางนี้
ตรงนี้โอเคจำทางไว้จำทางไว้
ดูทาง ดูทางใหญ่ๆไว้อะดูทางใหญ่ๆไว้
เออทางใหญ่ดี อ้อมมาตรงนี้แล้วว่าแต่เขาเดินเลยไปครับผมเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเจ้าหญิงอยู่ไหนครับ
ตัดตัด
ฮะอยู่บนหัวอ้าวเฮ้ย
อ้าว
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวไปวิ่งไปเอาเจ้าหญิงก่อนนะครับ
เอาไม่คลิกขวามาวะ
นี่ไงนี่ไงปิงเซตผมเห็นชื่อไกลๆอยู่
ใครกดไป
ไหนวะ
นี่ครับ
กดคลิกขวาหรือเปล่าวะ
นี่ครับ
อ่านี่ไงเจอละโอ้
อุ้ม
โอ้เช็คเช็คเช็คด้วยเช็คด้วย
ช่วยอุ้มมาด้วยครับผม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอื้อหือเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วเหรอ โอ้ชิบหายแล้วโอ้เจอกล่อง
ดุกดุยดุกดุย
GG เฮ้ยเจอเสื้อว่ะ
ให้มินเสร็จก่อนนะถ้าเจออาหารนะเพราะมันเหลือ 35
อ่ะผมอ่ะเดี๋ยวผมให้นี่เนื้อปลาเขา
มันไม่เหลือ 35มันก็บ่นอยู่แล้วว่าหิว
เอา เนื้อปลาไปโอเคครับ โอเค
อืม
เฮ้ย
กด
เหลือ
มาเร็ว
อุ้มเลย
60 มันก็ยังบ่น
มาเร็วไปไหนกันนะเร็ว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 
เฮ้ยใครเจ้าหญิงออกมา
เฮ้ยมัน เฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เขาตามมา
ตาม
ไม่เป็นไรครับ ตามมาตามมาครับผม
ดุกดุย
เฮ้ยหายวะ
นะ
อ๋อนี่เจอละเจอละเจอคนละ
โอเคครับผม <laughs> ให้ขายเจ้าหญิงออกมา
ทางตันทางตัน
ไม่ได้เลย ตะกี้เพิ่งแดกเจ้าหญิงไปแหม่อร่อยมากเนี่ย
เร็ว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 ทางไหนวะทางนี้วะ
ทั้งๆมีหรือเปล่าด้วยนะไอ้
มีป่ะนี่นี่นี่ใช่แน่เลยทางนี้ทางนี้
ความมั่วของคุณ ความมั่วนำพาไปสู่
ว่าใช่ว่าใช่
GG
กลับ
GG ไหมชิบหายไอ้เฮ้ยมัน
จีจีเลย
มีทางอยู่นะ จะว่าไปมันมีนะไอ้
ลองให้คนอื่น นำหน้าไหมเผื่อมันจะขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้ชิบหาย พวกคุณ อย่าเพิ่งหนีผมไปเดี๋ยวใจเย็น
ไปไหนอะ Kutcha เร็วดิ
ผมไปอยู่ทางเก่าที่คุณ เดี๋ยวนะคุณย้อน
ชิบหายทางตันไม่ต้องมาตรงนี้มีแค่ดาบ
โอ้โหอยู่โคตรไกลเลยว่ะ
กลับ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 ทางตันทางตัน
เคยทางตะกี้ที่คุณไปอ่ะมันไปได้นะ
ทางไหนวะ
ทางตะกี้ที่พวกเราไปอ่ะ มันไปได้มันไปต่อได้นะ
เนี่ย นี่ทางตันวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางที่แยกออกมาตรงนี้มั้ง อ๋อเดี๋ยวนะ
เนี่ย
คุณนำซะแบบ อื้อหือ
กูยังงงนะเนี่ยกูก็งงแล้ว ชิบหายแล้วจะมืดแล้วด้วย
เดี๋ยวอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะบอกว่ารอบนี้เราจะแพ้เนี่ย
ไม่ได้นะสี่คนจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ได้ นะครับ
ไปแล้วก็ตามมาตั้งฐานเลยนะผม
ใจเย็นโอ้โหข้าวกูไม่มีแดกเดี๋ยว
เฮ้ยกลับแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอไหนไหนไหน
เออนี่
เฮ้ย
ด้วยความมั่ว
นี่มันทางเดิม
ฐานกู
เราไม่คือเราออกไปทางนู้นเรากลับมาทางนี้ไง
โอ้โห
ไงล่ะเจ๋งมาก
GG ครับผม เจ๋งมากนะไม่ได้เฮียอะไรเลยครับตอนนี้
แหลก
ได้อาหารมาได้เนื้อไก่เผาแล้วได้มันบดได้เนื้อหมูได้ขนมปังได้แอปเปิล
<laughs> อุ้ย อุ้ย ผมนี่ได้แตงโมเลยอ่ะ ได้แตงโม ของบ้านนี้เลยครับอร่อยมาก
เจ้าหญิงอะ
ชื่นผมนี่ค่อนข้างชื่นใจเลยนะ
เจ้าหญิงแม่งหิวตลอดอ่ะดูดิ
เหลือ40แล้วเนี่ย
มึงอะกูตลอดกูอะจะวิ่งไม่ได้แล้ว
เออนั่นแหละครับ สงสารบ้างเดี๋ยวมาถีบตายเลยโอ้ my god
เออ เพิ่ม 30 เลย ไงล่ะมันบดกูเพิ่ม30เลยเฮีย
โหมันหมดเพิ่ม30เลยเหรอเดี๋ยวจับเจ้าหญิงขึ้นไปป่าข้างบนนะผม
ไปรู้สึกชุดนี่ดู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 ชุดกู
เฮ้ยเดี๋ยวผมกลัวเจ้าหญิงมันจะตกว่ะจำไม่ได้ตอนนั้นคุณซีเอาไว้ชิบหายแล้วเข้าบ้าน
เฮ้ยเจ้าหญิงเจ้าหญิงเอาเข้าบ้านด้วย
เอาอีก
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้อุ้มมันมาเร็ว
ปิด ปิดเสร็จแล้วก็ตายแล้วเหรอ
นะพิงเซนเรายังไม่ตายครับอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เฮ้ยเราเพื่อนเราอีกคนนะเข้ามายัง
เพราะเราอยู่ข้างบน โอ้ยแม่งมีไหมด้วยเจ้าหญิงโดน burn it down
ชิบหายแล้วชิบหาย
เฮ้ยเพื่อนเราแม่งลืมปิดไฟ
ชิบหายแล้วไม
มาแล้
่
ว
GG ครับ GG เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งยิงกูนะเว้ย
ชิบหายแล้วพอพอ
ตายแล้วกูตายแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ยตายโอ้ย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยสีฟ้าชนะเฉยเลย
โอ้โห
ฮัลโหลครับ
ไม่ปิดบ้านวะ
อีเพื่อนเรา ไม่คือเราพวกเราเข้ากันมาอีกทางนะไอทางที่ไม่ได้ปิดสงสัยจะเป็นเพื่อนเราเข้ามาปะ
โอ้เนี่ยผมคิดว่าเราคง GG แล้วแหละเพราะว่า
โอ
ตอน้นี้ก็ GG ไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมอมเหรียญไปโดยสมบูรณ์แบบนะฮะ
ยตายตาย แต่ฆ่าแล้วก็ได้ดาบเพชรนะ
ฮะจริงเหรอครับ
เออฆ่าไอ้นั่นน่ะได้ดาบเพชรด้วย
เฮ้ยจริงเหรอมันตายด้วยเหรอครับ
ใช่ ยูคาได้ดาบเพชรอะ
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะโอเคนะผมก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับในนี้ทำให้ผมรู้ว่าไอตัวบ้านนั้นสามารถฆ่าได้นะครับผมแล้วก็ drop ได้ดาบเพชรด้วย
ก็ฆ่าได้ดิเอ้า
นะครับเพราะว่าตอนแรกที่ผมฆ่ามันไม่ได้ไงเนี่ย โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็แน่นอนนะครับขอบคุณมากครับไปด้วยนะใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub ครับผมสำหรับวันนี้ผมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ
ไปครับผม